ไปดูรายละเอียดได้มันมีตารางมีใบสมัครใครจะยื่นไม่ยื่นยื่นตรงนั้น เอกสารคุณแนบกันตรงนั้น ไม่ผ่านผอ.เพราะงานนี้ไม่มีผอ.ผอ.ไม่รับเพราะนั้นประกาศมาจะมานั่งอยู่ท่านผอ.ก็ไม่เข้าโรงเรียนผอ.ก็ไปโดยทั่วไปอันนี้ด้วยสัตย์จริงต่อหน้าพระ ที่
นี่เป็นคำยืนยันจากนายสมัครไวยขุนทศผู้อำนวยการโรงเรียนสุรนารีวิทยาที่ยืนยันว่าโรงเรียนแห่งนี้ไม่มีการรับเงินใต้โต๊ะในการฝากเด็กเข้าโรงเรียนด้วยวิธีพิเศษหลังภาคีเครือข่ายต่อต้านการทุจริตและคอร์รัปชันของชาติหรือพตช.ลงพื้นที่หาข้อมูลโรงเรียนในจังหวัดนครราชสีมาในการฝากเข้ารับเด็กหรือรับเงินแป๊ะเจี๊ยะ
เรารับได้ เรารับได้เรามีผู้บังคับบัญชาอย่างนี้ เรารับได้ มันก็เป็นต้องสั่งก็ คือสาธุ ที่เป็น ตอนนี้เราทำรับ
ซึ่งหลังจากการประชุมนานกว่า 2 ชั่วโมงและตรวจสอบเอกสารของโรงเรียนแห่งนี้พบว่ามีการใช้สอบเข้า 100% เป็นเกณฑ์รับรวมถึงรายละเอียดการรับนักเรียนที่มีเงื่อนไขพิเศษนั้นก็ดำเนินการตามหลักสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกำหนดซึ่งจะมีครูเป็นคณะกรรมการโดยไม่มีผู้อำนวยการเกี่ยวข้อง
เพราะว่าอย่าง เมื่อ2 วันก่อนก็ได้รับการแถลงข่าว
ที่ประชุมจะเห็นชอบและมีมติเห็นชอบให้ใช้คำนิยามอย่างนั้น เราจึงเอาคำนิยามเหล่านี้มาพิจารณา ในเรื่องของการรับนักเรียนเงื่อนไขพิเศษ
เด็กเก่าเนี่ยรับทั้งหมดก็คงไม่มีปัญหาอะไรเรามีการกำหนดเกณฑ์ก็ถือเป็นเรื่องดีไม่จำกัดสิทธิ์นะฮะแต่ในส่วนของมูลนิธิกับสมาคม แล้วก็บุคคลอื่นๆเนี่ย เป็นสิ่งที่ทางเราเนี่ยตรวจสอบเจอ แล้วก็ในโรงเรียนดังๆ
แตกต่างจากโรงเรียนราชสีมาวิทยาลัยที่ใช้เกณฑ์รับเด็กนักเรียนแยกเป็นการสอบการรับเด็กนักเรียนใกล้พื้นที่ความสามารถพิเศษ
ที่ผมเพิ่งจะมาเข้ามาอยู่นะครับ
ส่วนม.4 จะรับนักเรียนเก่าทั้งหมด
สองฝ่ายนะสองฝ่าย
รวมถึงเงื่อนไขพิเศษคือการรับเด็กจากผู้ที่อุปถัมภ์โรงเรียนโดยทางโรงเรียนยืนยันว่าทำตามกฎกระทรวงทุกอย่าง
ลงไป ตรวจสอบเรื่องฟุตซอลก็บอก
ก็ สรุปแล้วก็คือไม่มีครับ ครับผมมั่นใจครับ
ไม่มีและท่านไม่มีส่วนแต่ไม่มีแต่ท่านก็มีส่วนเกี่ยวข้องในข้อที่2ท่านก็ไม่ตอบ
จากการตรวจสอบของพตช.พบว่า2โรงเรียนในจังหวัดนครราชสีมานี้มีเกณฑ์การรับนักเรียนถูกต้องโดยแจ้งผลคะแนนเป็นทางการแต่อาจเข้าข่ายการรับนักเรียนเงื่อนไขพิเศษตามกฎกระทรวงในข้อที่3
เบอร์นะ เบอร์นะเดี๋ยวหมิ่นประมาท แต่ทางโรงเรียนทั้งสองเนี่ยที่เราได้รับเรื่องร้องเรียนมาก็คือการเรียกรับเงินเนี่ยในส่วนของโรงเรียนเนี่ยน่าจะไม่เกี่ยวข้องแต่เป็นคนที่เกี่ยว มีความใกล้ชิดสนิทสนม ไปมาหาสู่กับผู้บริหารของโรงเรียนทั้งสองโรงเรียนอย่างเช่น ไปมาหาสู่แล้วบอกว่า ไปรับเงินจากคนนี้มาแล้วเอามาบริจาคให้ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนแต่ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนไม่รู้เรื่อง โดยมีการจ่ายเงินที่หน้าห้องประชุม หน้าห้องผู้อำนวยการโรงเรียนนี้เป็นต้นซึ่งโดยส่วนใหญ่ก็จะมีแบบนี้
ในตอนนี้ทางพตช.อยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐานทั้งหมดเพื่อส่งฟ้องคดีและรวบรวมส่งข้อมูลการทุจริตให้กับคสช.สิทธิกรประกำนวณถ่ายภาพวรพันธ์ สุขแก้วรายงานครับ
ก็ครูบาอาจารย์ ให้กับคนที่ทำธุรกิจ